ข้อ 18 ถ้า a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 20 และ a บวก b นะคะเท่ากับ 12 นะคะถามว่าในวงเล็บ c ลบ d นะคะไปบวกกับ d ลบ b จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะข้อนี้นะคะมีตัวแปรอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะข้อนี้เราจะใช้การมองแยกส่วนมองเป็นกลุ่มนะคะทั้ง 4 ตัวบวกกันได้เท่ากับ 20 นะคะแต่สิ่งที่เขากำหนดมาให้คือ a บวก b เท่ากับ 12 ในส่วนนี้ที่เป็น a บวก b ถ้าสมมติเรามองกลับขึ้นไปในประโยคที่ 1 สมการที่ 1 เราจะเห็นว่านะคะถ้าสมมติเราจับ a กับ b เขารวมมัดกันไว้นะคะส่วนนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 12 นะคะคือสิ่งที่เขากำหนดมาให้นั่นเองนะคะแสดงว่าตรงนี้นะคะมีค่าเท่ากับ 12นะคะซึ่งเราไม่ได้สนใจว่า a เป็นเท่าไหร่ b เป็นเท่าไหร่นะคะจากนั้นแสดงว่าถ้าก้อนนี้เฉพาะก้อนสีเหลือง a บวก b เป็น 12 ดังนั้น c บวก d ก็จะมีค่าเท่ากับ 20 ลบ 12 นั่นก็คือ c เฉพาะ c บวก d จะมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะตรงนี้มีค่าเป็น 8 ซึ่ง 12 บวก 8 2 ก้อนนี้นะคะบวกกันมีค่าเท่ากับ 20 นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาดูสิ่งที่เขาต้องการนะปรากฏว่าสิ่งที่เขาต้องการคือ c ลบ a บวกกับ d ลบ b นะคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะมีเครื่องหมายลบขึ้นมานะคะจากที่เขากำหนดมาให้มีแต่เฉพาะเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่สามารถที่จะเอากลุ่มที่เราแยกมาแทนค่าได้นะคะเราจะจัดกลุ่มใหม่ให้นะคะตัวอักษรนะคะเป็นกลุ่มที่หน้าตาคล้ายกับสิ่งที่เรารู้นั่นเองนะคะการทำสมการหรือแก้สมการที่เราไม่ทราบค่าเราจะพยายามทำหน้าตาให้เขาเหมือนกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น A กับ B เนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันแต่เราจะเอาเครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าเขามาด้วยนะคะก็จะได้ A ลบ B นะคะและบวกกับ C บวกกับ D นั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่วงเล็บให้เห็นชัดเจนหน่อยเราก็จะเห็นว่าไอ้ c บวก d เรามีอยู่แล้วว่าทั้งก้อนนี้นะคะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะเขาไม่ได้ต้องการทราบนะคะทั้งหมดไม่ต้องการทราบค่าแต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่แต่อยากรู้ผลลัพธ์นะคะเพราะฉะนั้น c บวก d เรานะคะคือก้อนสีฟ้ามีค่าเท่ากับ 8 แต่ลบ a ลบ b เราไม่มีนะคะไม่มีตัวที่เรากำหนดมาให้เราไม่ทราบแต่ถ้าสมมตินะคะลบ a เนี่ยนะคะโดยปกติลบ a ก็คือลบ1คูณกับ a เลข1ไปคูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมนะ ไม่เขียนก็ได้ พอเป็นลบไปคูณกับจำนวนบวกนะก็จะเป็นจำนวนลบแสดงว่าหน้าลบ a ก็จะมีลบ1อยู่หน้าลบ b ก็จะมีลบ1อยู่นั่นเองเราเลยดึงนะคะลบออกมาไว้ข้างหน้านะคะลบ1ออกมาไว้ข้างหน้า คูณด้านในคือ a บวก b เมื่อเราคูณกลับย้อนเข้าไปนะคะเราก็จะได้ลบ a ลบ b เท่าเดิมนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ c บวก d เรามีค่าเท่ากับ8นะคะ ลบ1นะคะนั่นคือลบนั่นเองในวงเล็บ a บวก b ของเรานะคะ เฉพาะ a บวก b ของเราตรงนี้นะคะ คือ12นั่นเอง และบวกกับ8ก็จะได้นะคะคำตอบนะคะได้จากลบ12บวก8คำตอบคือลบ4นั่นเองคำตอบคือข้อขอไข่นะคะ